สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้าหนุ่ยก็จะไปเปลี่ยนที่นอนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปที่ไหนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ ว่าช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะไปดูว่ามีหมอกไหมก็ต้องไปช่วงฝนนี่แหละค่ะ แต่ก็ต้องไปรอลุ้นกันว่าจะเจอหรือไม่เจอนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ แค่หมอกที่เขานะคะ ทางไป ป้าหนุ่ยก็เริ่มฟินแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตก ตอนนี้นะคะป้าหนุ่ยก็เดินทางมาถึงสะพานห้วยตองแล้วนะคะ พอพูดถึงสะพานห้วยตองก็คือเรากำลังเข้าเขตหล่มแล้วนะคะ หล่มสักนะคะ อันนี้เราเข้าเขตจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะป้าหนุ่ยก็เดินทางมาถึง เพชรบูรณ์นะคะ ถ้าเราตรงไปนี่เราก็จะไปเส้นที่ไปเขาค้อนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ติดไฟแดง นะคะจะเห็นหมอกอยู่ไกลๆนู่นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะป้าหนุ่ยก็มาถึงภูทับเบิกนะคะ นี่ค่ะเส้นนี้เลย ประมาณ 28 กิโลนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะป้านุ้ยก็ถึงทางแยกที่จะขึ้นภูทับเบิกแล้วนะคะ เราออกมาจากจังหวัดขอนแก่นตั้งแต่ประมาณ 7 โมงเช้านะคะ เราก็แวะทานข้าวเช้าอยู่ที่อำเภอชุมแพนะคะ ตอนนี้ป้านุ้ยก็ 10 โมง 40 นาทีแล้วนะคะป้านุ้ยก็ถึงที่แยกขึ้นภูทับเบิกแล้วนะคะ มาภูทับเบิกรอบนี้นะคะ ก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ ขึ้นภูทับเบิกครั้งที่ 3 อันนี้รอบนี้ครั้งที่ 4 นะคะ แต่ครั้งที่ 3 กับครั้งนี้ห่างกันประมาณ 7-8 ปีแล้วนะคะเดี๋ยวรอบนี้ป้านุ้ยจะไปพาไปดูว่าถนนทางขึ้น ของภูทับเบิกจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ร้านที่เขาขายของตามข้างทางนะคะ หรือแม้กระทั่งรีสอร์ทนะคะ ต่างๆเป็นยังไงบ้างนะคะ แยกทับเบิกนะคะ เราต้องเลี้ยวซ้ายนะคะ อันนี้เรามีมินิบิ๊กซีด้วยนะคะ แล้วก็ พอเราเลี้ยวตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะเจอเซเว่นอีกแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหาซื้อของยากเลยนะคะ ขับภูทับเบิกนะคะ อีก 18 กิโลนะคะ พอดีจะเห็นว่ารถเยอะมากนะคะ เพราะว่าเรามาช่วงที่เขาจะไปเที่ยวจังหวัดเลยกันนะคะ พอดีเขามีงานผีตาโขนกัน เส้นนี้ก็สามารถไปที่ด่านซ้ายได้ ค่ะตอนนี้เรากำลังขึ้นเขานะคะ ตอนนี้นะคะป้านุ้ยก็กำลังขับขึ้นเขานะคะภูทับเบิก แล้วก็ต้องขับอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าตอนมานี่คือฝนตกมาตลอดทางเลยตั้งแต่ขอนแก่นนะคะแล้วที่นี่ก็ครึ้มเหมือนกัน ทางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แคบแล้วก็จะเห็นว่า กลัวถนนลื่นนะคะ ต้องขับขี่อย่างระมัดระวัง ค่ะ มีบ้านพักอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้เราก็กำลังขับขึ้นเขานะคะ แล้วก็จะมีรถลงเขามานะคะ ทางก็จะเป็นแบบนี้เลนสองเลน นี่เขาน่าจะทำใหม่นะคะ ถนนเส้นนี้ นี่ถึงตรงขนมจีนแม่คำมีนะคะเป็นขนมจีนเจ็ดสีนะคะ อยู่ตรงนี้เลยทางขึ้น เราจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ ขับขึ้นไปเรื่อยๆเลย นะคะฝนตกถนนเปียกหมดเลยนะคะ มีจุดพักรถด้วยนะคะ นี่นะคะ จะมีโค้งตรงนี้แหละ ต้องค่อยๆขึ้นเลยนะคะ ก็จะเป็นโค้งแบบนี้แหละไปเรื่อยๆ ถ้าถนนไม่เปียกก็ดูอันนี้มันลื่นกว่าลื่น เส้นนี้ อันนี้จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ระเบียงวิวคาเฟ่นะคะ วิวดีจริงๆแต่จอดรถยากมาก เราต้องไปต่อค่ะ ต้องไปต่อ มันอยู่คนละเลนด้วย อันนี้เราจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะรบกวนคนขับ ขับรถเป็นขบวนแถวอย่างยาวเลย เห็นแต่ละจุดนี่มามีจุดถ่ายรูปด้วยนะ นี่มีคนถ่ายรูปเราด้วย ตอนนี้เรากำลังไต่ระดับเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นไปนู่นปลายทางนู่นเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวโค้งขึ้นไป สุดเหมือนกัน ขึ้นอีกแล้วนะคะ เราก็ลุ้นทุกโค้ง มอไซค์ก็เยอะ มีจุดพักรถนะคะ กาแฟหรือเปล่า
มอไซค์ก็ไปลูก
เห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแล้วนะคะ เฮ้ยเมื่อกี้เจออุบัติเหตุนะคะรถมอเตอร์ไซค์ ล้มทำให้รถติดรถเราก็จะถอยจะมันเป็นทางขึ้นเนินด้วยนะคะ นี่เราถึงตรงร้านกาแฟอาหยงแล้วนะคะอาหยง อยู่ซ้ายมือโอ้บรรยากาศดีนะคะ นี่ร้านอาหยง ไปต่อไปต่อ
ไป
เนี่ยเริ่มจะขึ้นมาถึงแล้วนะคะเราเริ่มจะเห็นรีสอร์ทเยอะนะคะ รีสอร์ทเยอะมีเบอร์ติดต่อเห็นชัดเจนอันนี้น่าจะเป็นร้านอาหาร เราผ่านเราดูกัน ชื่อว่าร้าน อะไรไม่เห็นป้ายร้านเลย ตอนนี้ฝนก็ยังรินๆอยู่นะคะ มอไซค์ก็เยอะมาก อันนี้หมอกยิ้มภูทับเบิก เหนือตะวัน นะคะ รีสอร์ทเต็มภูเขาเลย นี่สมชื่อจริงๆเลยนะคะผาแตะหมอกนะคะมองไม่เห็นเลย เป็นรีสอร์ทนะคะ แต่หมอกฟุ้งมาก แตะหมอกจริงๆ เรายังต้องไปต่อนะคะ ดู บอกว่าไม่กี่กิโลนะคะแต่ผ่านมาเป็นร้อยๆโค้งแล้วนะเนี่ย ไม่ถึงตั้งตีเลย ก็คือจากที่ไม่ได้มาหลายปีรีสอร์ทเยอะมากแล้วรีสอร์ทเขาก็แบบดูสวยๆทั้งนั้นเลย สวยแล้วก็สมราคาเขาจริงๆตอนนี้หมอกปกคลุมพื้นที่หมดแล้วนะคะ อ๋อฝนตก ต้องเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็วัดป่าภูทับเบิกนะคะ ตอนที่เราเลี้ยวมาแล้วนะคะ นี่ทางจะเป็นแบบนี้เลย2 เลน อันนี้ก็ฝนตกด้วยนะคะฝนรินๆ เดินไปซื้อผักกันนะคะ
ดูก่อนได้ค่ะ ดูก่อนได้นะคะ
นะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นสีเขียว
เอารับน้องหน่อย
เป็นสีเขียวนี่จะกรอบ
มีผักขายด้วยนะคะ เขาก็มีขายยาวไปยันนู้นเลยนะคะ
ถ้ามันสุกมันจะเปลี่ยนสีนะคะ
มาซื้อขนมนะคะมาซื้อผัก
นี่คือ1 โลค่ะ
เงินให้เด็กน้อยเด็กก็ไม่
ร้านขาย ของฝากเพียบเลย
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้าย
ตรงร้านขายของผักเนี่ยร้านสุชาดาร้านอะไรเยอะแยะเลย
ไม่มีเห็ด มีที่ไม่ร้านที่ไม่มี
ไม่มี อุ้ยเพียบเลย
มีไหมมีเห็ดไหม
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พักของเรานะคะ ฝนตก
เลี้ยวซ้าย
มาภูทับเบิกเราจะต้องเจอกระหล่ำนะคะ ทางที่พักนะคะอันนี้เราไปพักที่ไร่กมลเทพนะคะ
ออกทางโน้น
นี่เรากำลังไปแล้ว
อีก 200 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
นี่เราจะถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นไร่กมลเทพนะคะภูทับเบิกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องพักของเราเป็นแบบไหนนะคะที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ นู่นจากทางที่เราลงมานะคะถ้าเราเห็นตรงนู้นนะคะนี่ เมื่อกี้เราไล่จากตรงนู้นเลยนะคะมุมนู้นแล้วก็เป็นเส้นทางลงมานะคะ แล้วเราก็ขับมาเนี่ย โค้งไปโค้งมาอยู่นี่ค่ะ แล้วก็เลี้ยวขึ้นนี่นะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะรถก็จอดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะพี่ลานจอดรถของเขา นี่ค่ะหมอกก็มาถึงในที่สุด อันนี้เราอยู่ที่ไร่กมลเทพนะคะภูทับเบิก ห้องของเราเป็นห้องนี้นะคะ เรามาถึงก่อนเวลานะคะก็คือเขายังทำความสะอาดไม่เสร็จเลยนะคะเดี๋ยวรอก่อน แล้วตอนนี้ก็คือฝนรินนะคะ มีคนบางคนเขาไปถ่ายหมอกอยู่นู้นแล้วนะคะนะ ขับรถเก่งไปหมดเลยนะคะไม่อยากบอกเลยนะคะวันนี้น่ากลัวคือขับรถหน้าฝนนี่น่ากลัวมากเลยนะคะ แล้วยิ่งเจออุบัติเหตุที่เขา มอไซค์ล้มอยู่กลางทางทำให้การที่เราจะขับขึ้นมาบนภูทับเบิกมันก็ยากขึ้นไปอีกนะคะ สวยจังเลยบรรยากาศดีๆแบบนี้ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ ฝนฟุ้งไปทั้ง ร่องเขานี่เลยนะคะ นี่มุมนี้จะเป็นมุมที่แบบเราเห็น ภูทับเบิกที่เป็นแบบมีรีสอร์ทอยู่เต็มเลยนะคะดูห้องเรากำลัง ทำความสะอาดอยู่เลยค่ะ นี่เราต้องเดินกลับขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวป้านุ้ยจะพามา หลังนี้นะคะ ขอเข้าไปชมหน่อยนะคะ ก็จะมีเตียง2เตียงแบบนี้เลย มีทีวีด้วย นี่ก็เป็นห้องน้ำส่วนตัว มีระเบียงนะคะ ระเบียง นี่นอนพักได้4คนนะคะ ห้องนู้นนะคะ ห้องเตียง อันนั้นห้องกระจกบ้านหลังใหญ่นะคะอันนั้น น่าไป เดี๋ยวเราจะพาไปห้องเรากันนะคะ นี่มีระเบียงข้างบนด้วยนะคะ ที่นี่ใช้ระบบแก๊สนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ว้าว เป็นไงคะ บรรยากาศนี้มีโต๊ะ มีอ่างล้างมือข้างนอกเลย แล้วก็มีตรงนี้เลย มีอ่างจากุชิด้วย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงตรงห้องนอนนะคะ โซนห้องนอน อุ้ยวันนี้โคตรฟินนะ นี่นะคะ ห้องพักของเราวันนี้ เรามาดูห้องนอนกันนะคะ อันนี้จะเป็นห้องแบบกระจกนะคะ อันนี้จะเป็นที่นอน นะคะ ที่นอนเราเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ อันนี้เป็นกระจกหมดเลยนะคะ กระจกรอบด้านเลย เห็นหมอกข้างนอกฟินเลยนะคะ แล้วก็มีอ่างจากุชิอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่นะคะ เขามีอะไรให้บ้าง นะคะ มีกาน้ำร้อน อันนี้ในห้องน้ำนะคะ อ้าว น้ำไหล อันนี้ห้องน้ำนะคะ ว้าว นี่ดูระดับน้ำว่าน้ำขนาดไหน นี่นะ เพื่อนๆสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า อันนี้ค่ะเป็นห้องนะคะ เมื่อกี้เราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บนะคะ เนี่ยอันนี้ประตูเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นโซนด้านนอกแล้วก็โซนในห้องนอนนะคะ ที่เป็นกระจกนะคะ แล้วถ้าสังเกตที่เตียงเขานะคะ เตียงเขาจะเป็นแบบเลื่อนออกไปได้ ออกไปเพื่ออะไรคะ เพื่อไปชมวิวด้านนอกนะคะ เนี่ยค่ะ เขาทำร่องเตียงไว้นะคะ ออกมาตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนนี้นะคะ นี่อ่างของเขา วิวฟินๆเลยนะคะ นี่มีตะข่ายให้เรานั่งด้วย นั่งได้จริงไหมเนี่ย กลัวไหม นั่งได้ ออกมานั่งแล้ว นี่นะคะ ป้า ฟิลฟินไหมคะ ฟินไปเลย นี่ฝนยังรินๆอยู่เลยนะคะ ระดับความสูง สูงอยู่นะ ฉันนั่งอยู่ที่ตะข่าย นี่นะคะ ห้องพักแบบกระจกนี่มันจะฟินประมาณนี้เลยไหมเนี่ย กำลังทำความสะอาดกันอยู่ โซนนี้ทั้งที่นะคะ มีจากุอ่างอยู่ด้านหลังเรานี่ อันนี้นั่งอยู่บนตะข่ายนะคะ แต่ก็ไม่กล้าขยับมากเนาะ กลัว นี่ วิวฟินๆนะคะ เก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ จากมุมในห้องพักนะคะ